ไม่ใครกลัวยกมือขึ้น หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าคนสมัยก่อนเขาใช้วิธีไหนในการห้ามเลือดวันนี้เฟิร์นจะมาเล่าเรื่องวิวัฒนาการการห้ามเลือดของคนเราตั้งแต่ยุคก่อนคริสตกาลจนถึงยุคปัจจุบันค่ะ ย้อนกลับไปประมาณ 400 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ คนเราก็ได้ใช้สารกัดไหม้ละลายโปรตีนค่ะทำให้มันเป็นก้อนเพื่อใช้ในการอุดห้ามเลือดนะคะทุกคนต่อมาในปีคศ 1885 ก็ได้ใช้ไขผึ้งในการห้ามเลือดนะคะ และที่พีคกว่านั้นปี 1911 ได้ทดลองนำแผ่นเนื้อสดในการปิดอุดห้ามเลือดค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เป็นผลดี เสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายมากค่ะทุกคน และในปี 1942 ก็ได้เริ่มใช้ผ้าก๊อซในการอุดปิดห้ามเลือดค่ะ ซึ่งผ้าก๊อซที่เขาใช้นั้นก็ผ่านการฆ่าเชื้อและสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เรียกได้ว่ามีการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นแล้วค่ะ ต่อมาอีก 2 ปีในปีคศ 1944 ก็ได้เริ่มนำฟองแป้งที่ทำจากแป้งข้าวโพดมาใช้แล้วค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เป็นที่นิยมนัก เนื่องจากเนื้อของเขามีความเปื่อยยุ่ยมากเกินไป และผ่านมาอีก1ปี ในคศ 1945 ก็ได้เกิดการคิดค้นฟองน้ำเจลาตินค่ะ ซึ่งศัลยแพทย์ในยุคนั้นนะคะ ก็มักนิยมจะนำมาใช้ห้ามเลือดกับแผลผ่าตัดนั่นเอง และก็มาถึงเหตุการณ์ที่น่าหวาดเสียวที่สุด ด้วยความที่ยุคสงครามโลก เรายังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าไหมเย็บแน่นอนว่าทหารหลายร้อยนายก็เกิดบาดเจ็บได้รับแผลเวอะหวะนะคะ ก็ทำให้ทหารหลายคนอักเสบติดเชื้อเสียชีวิตกันเยอะเลยค่ะ แต่ตอนนั้นมันเลือกไม่ได้จริงๆ เพราะเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ ถึงทำให้เรามีไหมเย็บจนถึงทุกวันนี้